พระธรรมเทศนา หลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าเขาภูหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ตอน วิธีการภาวนาแบบการเดินจงกรม ในส่วนที่เราได้ทำบุญกุศลที่ได้เกิดขึ้นแล้วนั้น เราก็เคยได้ยินได้ฟังธรรมะจากพ่อแม่ครูอาจารย์หลายองค์ ทำให้เกิดศรัทธาแกร่งกล้าขึ้น ได้มารักษาศีล ได้มาฝึกจิต ได้มาฝึกสมาธิ ทำให้จิตนั้นเป็นสมาธิ การฝึกจิตให้เป็นสมาธิ ไม่ใช่ว่าฝึกจิตแต่อย่างเดียว ฝึกทางกายด้วย ฝึกทั้งอริยาบถ นั่ง ยืน เดิน แล้วก็อริยบถนอน ฝึกมันทั้งอริยบถทั้งสี่ด้วย เพราะฉะนั้น การเตรียมตัวในการฝึกอริยบถทั้งสี่ ไม่ว่าเราจะอยู่ในอริยบถใดก็ตาม จิตให้ประคองความรู้ ความรู้นั้นให้คงที่เหมือนเดิมไม่ให้จิตมันกระเพื่อมไปที่ไหน อย่างที่เรานั่งสมาธิไปนานๆ จิตของเราก็สงบนิ่งอยู่เป็นเวลายาวนาน ทีนี้ก็คิดเปลี่ยนอริยาบถ จิตของเราก็ประคองความรู้ ค่อยๆขยับตัวลุกขึ้น ตอนจะลุกขึ้น ถึงแม้เราจะขยับตัวจะลุกจิตของเราก็จะประคองความรู้อยู่ที่เดิม ประคองเอาไว้ อย่าให้มันเคลื่อนไปที่อื่น เหมือนอยู่ในตมแล้วนิ่งไว้ก่อน สติหนักแน่น แล้วก้าวเท้าเดินจงกรม ก้าวเท้าขวาก่อน เวลาเดินจงกรม ขณะที่เรายังยืนอยู่ และก็เอามือซ้ายแนบไว้ตรงที่สะดือ และก็เอามือขวานั้นโอบลงไว้ในท่ายืนจงกรม แล้วก็เดินก้าวเท้าขวาก่อน แต่บางคนก็กำหนดเดินเอง ก้าวเท้าขวาพุทธ ก้าวเท้าซ้ายโธ ถ้าเกิดความชำนาญแล้ว จะก้าวเท้าซ้ายเท้าขวา เราก็กำหนดเอาไว้ที่จุดเดิม นิ่งคือการตั้งสติ เวลาเราปฏิบัติธรรม เวลาเรานั่ง เราก็เอามือซ้ายอยู่ข้างล่าง เอามือขวาอยู่ข้างบน ทับกัน แล้วก็เอาปลายนิ้วโป้งจดกัน หรือจะห่างกันหน่อยหนึ่งก็ได้ ถ้าทำได้อย่างนี้ นิ้วมือก็จะตรงปลายนิ้วข้อนิ้วนี้ ก็จะตรงกันพอดี นิ่งให้มีสติ คือการเตรียมการในการภาวนา ขาก็เหมือนกัน ขาขวาทับขาซ้าย ทีนี้ให้รวมจิต ทำที่ตั้งของจิต ที่ตั้งของจิตอย่าให้เลยสะดือลงไป ให้เหนือสะดือขึ้นมา อยู่ในส่วนบน ทำไมถึงไม่ให้เลยสะดือลงไป เพราะว่าเราบริกรรมพุทโธ พระพุทธเจ้านั้นควรที่จะอยู่ส่วนบน ไม่ให้อยู่ส่วนล่าง ให้เข้าใจไว้อย่างนี้ นี่คือการบริกรรมอยู่กับจิต ทีนี้เราน้อมอยู่กับคำบริกรรม เคารพในพระพุทธเจ้า เราก็ต้องเอาไว้ที่สูง เอาไว้ที่หน้าอกของเราดีที่สุด เอาพระพุทธเจ้าไว้หน้าอก รักษาหัวใจ เรานี่คือการฝึกจิต ให้ถูกการฝึกสมาธิ เมื่อเราฝึกไม่หยุด การฝึกไม่ใช่แค่เราจะทำ เราจะเดินจงกรมแต่10 รอบ 20 รอบ การเดินจงกรม บางคนยังไม่เข้าใจ เหมือนกับตั้งวงกลม ขีดวงกลมไว้ให้เดินเป็นวงกลม คนบางคนก็เข้าใจอย่างนี้ จริงๆแล้ว เดินจงกรม มันหมุนเวียนอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ส่วนการเดินนี่ ตั้งไหล่ตรง เวลาเราจะเดิน ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เดินไปถึงจุดทางทิศตะวันออก เรากำหนดจิตเอาไว้ตรงนั้น เวลาหมุนตัว หมุนทางขวา การทางเดินนั่นนะจะต้องยาวพอสมควรที่จะนิ่งเสียก่อน เท้าของเรานี้ ย้ำตัวไว้สักก่อน แล้วค่อยก้าวเท้าขวาไป เป็นก้าวแรกทุกครั้ง นี่คือการเดินจงกรม 39 หรือ 49 ถ้าน้อยไป อาจจะเวียนศีรษะได้เมื่อเดินมากๆ เพราะฉะนั้น เราจะต้องทำการเดินจงกรมนั้นยาวพอสมควร เหมือนกับเดินปกติ ไม่ต้องช้า ไม่ต้องเร็วจนเกินไป เดินพอดีพอดี ไม่ต้องดิ้นไปไหน ยกเท้าก็ยกธรรมดา ก้าวสั้นก้าวยาวตามสภาพร่างกายของตัวเอง ตามปกติของเรา ตามปกติแล้ว ตัวของเราไม่ต้องไปวัดเอาตัวของคนอื่น เตรียมสติ เตรียมสมาธิ ก่อนที่จะกำหนดบริกรรมคำพุทโธ การที่เราบริกรรมคำภาวนา พุทโธ บริกรรมไปทำไม พุทโธ แปลว่าผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้รู้ พุทโธนี่ แปลสูงสุดอีกอย่างหนึ่งคือ พระพุทธเจ้า เป็นผู้หลุดพ้น หลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลาย พ้นจากภพจากชาติ พ้นจากวัฏสงสาร ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เป็นผู้มีเหลือแต่บริสุทธิ์อย่างเดียว คำว่าบริสุทธิ์ คือที่ใจ ใจบริสุทธิ์ ส่วนกายนั้น ถ้าใจมันบริสุทธิ์ กายมันก็บริสุทธิ์